สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชุดสว่านไร้สาย 20 โวลต์ iMac Together ซื้อชุดเดียวได้ของพร้อมใช้งานมากถึง 60 ชิ้น เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับลำดับแรกนะครับกล่องเขาจะมาลูกค้าจะได้แบบนี้เลยพอแกะออกไปเลยครับเป็นกระเป๋าผ้าหิ้วง่ายแบบนี้ตีแบรนด์โลโก้ว่า iMac ครับจะมีใบรับประกันเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงสว่านก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้คือสว่านไร้สาย 20 โวลต์ iMac Together ครับเป็นตัว 3 ระบบครับปรับสะดวกมากจะมีระบบขันสกรูเจาะไม้เหล็ก และเจาะกระแทกสำหรับเจาะคอนกรีตหรืออิฐนะครับผม torque นะครับสามารถปรับได้สูงสุดถึง 21 torque เลยครับผมความเร็วรอบต่ำสุดนะครับผมจะอยู่ที่0ถึง400 รอบต่อนาทีนะครับและความเร็วรอบที่สูงสุดนะครับจะอยู่ที่0ถึง 1,550 รอบต่อนาทีเลยครับผมค่าแรงบิดที่ต่ำสุดของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 20 นิวตันเมตรและสูงสุดจะอยู่ที่ 45 นิวตันเมตรเลยครับความแรงในการเจาะนะครับจะขึ้นอยู่กับการกดของมือครับมีทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็ใช้ได้ปกติครับไม่มีปัญหาตัวนี้มีไฟ LED ครับเป็นระบบออโต้เมื่อหยุดใช้งาน 5 วิไฟจะดับเองอัตโนมัติครับสามารถจับก้านดอกนะครับได้สูงสุดถึง 10 มิลลิเมตรนะครับเป็นระบบ Quick Lock นะครับใช้งานได้ไว จับดอกได้เร็ว ถอดดอกได้ไว เป็นระบบที่ถือว่าดีมากๆและจับได้แน่นสุดๆครับเราไปพูดถึงแบตเตอรี่ 20 โวลต์ Together กันนะครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่ 20 โวลต์ Together ใช้งานร่วมกับสินค้าของ iMac ได้นะครับตอนนี้ถึง 6 ชิ้นด้วยกันมีกำลังไฟนะครับอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์ทำงานได้ทั้งวันเลยครับแถมในกล่องสว่านตัวนี้แถมไปถึง 2 ก้อนสำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถเช็คได้นะครับว่าแบตเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเรานะครับไปดูของนะครับที่แถมมากับสว่านไร้สาย 20 โวลต์ Together ตัวนี้กันเลยครับนี่คือของที่แถมมานะครับผมมีหลากหลายรูปแบบเลยครับเริ่มจากครับผมคัตเตอร์นะครับ1ชิ้นนะครับดอกสว่านนะครับ10 ดอกตลับเมตรนะครับขนาด 3 เมตรประแจ6เหลี่ยม1ชุด ประแจเลื่อน1ตัว คีมปากจิ้งจก1ตัวและก็คีมอีก1ชิ้นและตัวนี้ครับไขควงปากแบนและไขควง4แฉกครับผมก็คือมีแถมมาด้วยและยิ่งไปกว่านั้น เขาแถมค้อนให้ด้วยครับดอกไขควงนะครับให้ไปมากขนาดนี้เลยที่ชาร์จแบต1อัน แบตเตอรี่แถม1ก้อน ที่ขันบล็อกนะครับ และนี่คือของแถมที่อยู่ภายในกล่องที่แถมไปกับชุดสว่านไร้สาย 20 โวลต์ Together นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้สว่าน 20 โวลต์ iMax Together ตัวนี้กันครับ ในการเจาะเหล็ก เจาะไม้ และเจาะปูนครับ ว่าประสิทธิภาพสมราคาสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราจะทดสอบการเจาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูน เหล็ก แล้วก็ไม้ครับผม ด้วยการใช้โหมดนะครับ เจาะปูนคือโหมดกระแทกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะกันให้ดูเลยครับผม ต่อไปนะครับเราจะเริ่มเจาะไม้นะครับไม้ที่เราเจาะจะเป็นไม้ท่อนแบบนี้เลยนะครับผมดอกที่เราใช้เนี่ยจะเป็นดอกนะครับขนาดเบอร์ 8 นะครับ เราก็ปรับเป็นโหมดเจาะธรรมดาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วผมจะเริ่มเจาะให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันเจาะง่ายแค่ไหนนะครับ มิดดอกนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราเริ่มการเจาะเหล็กกันเลยนะครับผมเหล็กที่เอามาเจาะนะครับ เป็นเหล็กกล่องแบบนี้เลยครับ หนา 4 มิลนะครับ ตัวนี้ถือว่าหนามากๆเลย เรามาลองเจาะกันเลยดีกว่า โอเค และเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการทดสอบสว่านไร้สาย 20 โวลต์ Together ตัวนี้พูดเลยครับว่าสมคำล่ำลือเจาะได้ทุกอย่างจริงๆ ใครอยากเป็นเจ้าของสว่านไร้สายตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือว่าพิมพ์ไปเลยครับใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ก็จะมีขายเหมือนกัน เรทราคาก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ร้านนะครับ ถ้ารีวิวนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อให้เราได้สามารถทำคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้ออกไปต่อเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ